กราบสวัสดีมื้อนี้มาพบกับพ่อกับบ่าวคำหล้าคือเก่าอยู่เมียมคือเก่า ตอนนี้ก็นาฬิกาก็ ประมาณหกโมงครึ่งแล้ว ยังบ่ได้กลับบ้านอยู่ ตอนนี้ก็เฮ็ดเมียมไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเฮาสิมาเฮ็ดต่ออีก มื้อนี้เฮาเฮ็ดไปประมาณ เพื่อที่แล้วก็ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วพี่น้องสองทุ่มสามทุ่มอันนี้ก็สิเป็นเป็นต้นนอนนี่จะอันนี้ก็สิเป็นเมียมพญานาค เมียมพญานาคอันนี้เฮาใส่ต้นนอนเฮาเอาผ้ามาเฮ็ดเป็นต้นนอนเฮาก็จับผ้าขึ้นผ้าบนมัดดอกกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งผ้าชายคาพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ยังยังยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้แล้วเพราะว่ามื้ออื่นเช้า สิเอาหญ้าเอาพรมมาปูครับเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผ้าชายคา ผ้าผ้าชายคานี่ก็สิเป็นสำเร็จรูปพี่น้องสำเร็จรูปที่ว่า สั่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเย็บมาให้ อันนี้ก็ก็สิเป็นผ้าโยงผ้าที่ว่าเฮาตกแต่งเนียมอันนี้มันเฮ็ดได้หลายรูปแบบพี่น้องไปเบิ่งผ้าเต็นท์คือกันพี่น้องย่างไปเบิ่งผ้าเต็นท์ อันนี้เต็นท์ อันนี้เต็นท์พี่น้อง เฮาก็จะจับออกประมาณนี้ล่ะรูปแบบประมาณนี้ อันนี้เฮาก็จะพันพันผ้า ก็เอิ้นตัวนอนนี่แหละแต่ว่ามันเป็นผ้า เป็นผ้า เฮาก็ พันพันพันไปเสาเต็นท์อันนี้ยังบ่ทันได้แล้วเดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งกระโจมที่เฮา สีขาวๆอยู่ฝั่งนั้นกระโจมสีขาวๆอยู่ฝั่งนั้น เดี๋ยวเฮาสิเอาผ้าตกแต่งเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าบ่าวคำหล้าสิถ่ายเบิ่งนี่มันเป็นกระโจมด้วยนี่ ย่างมาเบิ่งพี่น้อง กระโจมมันจะมีอยู่มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่หลังเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังแต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้า อันนี้ก็เป็นผ้าสำเร็จรูปคือกันนี่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็สิถ่ายภาพรวมอยู่เมียมว่าเฮาเฮ็ดหยังนี่ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาไปพ้อกันโอเคเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้า กราบสวัสดีมื้อนี้มาพบกับบ่าวคำหล้าคือเก่ามื้อนี้บ่าวคำหล้าก็ได้มาตกแต่งเมมคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ อาจสิเป็นงานสร้างอลังการใหญ่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นมีฐานะอันนี้บ่าวคำหล้าก็เฮ็ดแล้วไปส่วนหนึ่งเพราะหลังจากเมื่อวานนี้ค่ำประมาณทุ่มสองทุ่มวันนี้บ่าวคำหล้าก็มีโอกาสยามมื้อเช้าเอาดอกไม้มาติดเอาหญ้าเอาพรมดอกไม้ก็ติดแล้วพี่น้อง ก็บ่าวคำหล้าก็สิพาไปย่างไปเบิ่งผ้าชายคาที่จับไว้เมื่อวานนี้ไปพี่น้องไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปกรอบรูปใหญ่ ที่ว่าเพิ่นเขียนศพมาแล้วก็จะเอารูปมาติดใส่ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผ้าชายคาที่ว่าเออ อันนี้เป็นผ้าชายคาที่สำเร็จรูปที่สั่งเพิ่นเย็บเฮ็ด แต่ว่าผ้าขาวดำนี่ก็เป็นผ้าขาวดำม้วน เป็นผ้าม้วนผ้าลา ที่เฮามาตกแต่งเอาเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็สิมีสิมี นกยูงกับอันนั้นกับหงส์เพราะว่าเฮาจะตั้งเฮาจะตั้งคู่กันกับกรอบรูป หลังจากเฮาเขียนศพมาเรียบร้อยเขาพิธีการต่างๆ แล้วก็เฮาก็จะตั้งข้างๆกรอบรูปเดี๋ยวฮอดพิธีการบ่าวคำดาที่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือกัน พี่น้องก็นี่คือกัน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะว่างผ้าว่างผ้านทาค่อยเสิร์ฟผ้าเจ้าภาพ พวกผ้าสบงพวกผ้าไตรพวกโต๊ะนี่จะเป็นว่างผ้าโดยเฉพาะ แล้วก็โพเดียม โพเดียมก็ อันนี้โพเดียมคือว่า แผ่นพิธีกร ก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องข้างในก็จะเป็นหลังพระ หลังพระที่ว่าจับมาจับเมื่อวานนี้ อันนี้ก็จะเป็นผนังผ้าดำที่เฮากั้นบังอาย ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพอเขียนมาเรียบร้อยบ่าวคำหล้าสิถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดวิธีการเฮ็ดแบบใดก็ก็ดอกไม้ก็สิติดประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าดอกไม้เฮาก็เฮ็ดอยู่ร้านเฮาเฮ็ดสำเร็จรูปมาเรียบร้อยพอเฮ็ดมาเรียบร้อยเฮาก็ ตั้งเอามาตั้งติด แล้ว เดี๋ยวก็หญ้าพรมก็อยู่ข้างนั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้เอาของแยกออกจากกันก่อนเพราะเขาพิธีการแล้ว เพราะว่าคนมันหลายมันสิสับสนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว พอเขียนจบเรียบร้อยบ่าวคำหล้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่า ว่าผลงานที่เฮ็ดมามื้อนี้มันจะออกเป็นแบบใดเอาเดี๋ยวไปพ้อกันอีกประมาณบ่ายโมงเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ
มาเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ